สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมเอดอลลาร์โตนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ แค่จะจะดูแปลกตาไปนิดนึง เพราะว่าผมมาคลิปนี้จะมานั่งพูดแล้วก็จะมาพูดเกี่ยวกับเอ่อวิธีการวางแผนทำเกมใน Roblox แล้วก็หัวข้อที่ผมจะพูดในวันนี้เนี่ยก็คือ อ่าการวางแผนสร้างเกมใน Roblox เนาะก็ตามชื่อคลิปเนาะจะมีสามขั้นตอนใหญ่ ๆ เลย อย่างแรกเนี่ยก็คือการวางแผนสร้างเกมนะก็การวางแผนสร้างเกมเนี่ยก็คือ ต้องมีแนวทางที่ชัดเจนก่อนว่าเออผมว่าเราจะทำเกมแนวอะไรเนาะคือคุณต้องรู้ก่อนว่าเกมที่คุณจะสร้างเนี่ยอ่าจะเป็นเกมแนวไหนก็เช่นเกม Adventure อ่าเกมแข่งรถอ่า Racing แข่งรถ หรือว่าจะเป็นเกมสร้าง tycoon อะไรอย่างงี้ หรือว่าจะเป็น obby อ่ะเกมเกมกระโดดกระโดด obby อ่ะอย่างเช่นถ้าคุณทำเกม tycoon อะไรเงี้ยคุณก็ต้องคิดก่อนว่าอ่า tycoon คุณอาจจะให้ผู้เล่นเนี่ยสร้างอะไรอ่าอะไรวันนั้นอ่ะให้สร้างฐานอะไรอะไรวันนั้นเนาะก็ต่อไปคือในเรื่องธีมฮะควรจะมีธีมหรือในเรื่องที่น่าสนใจ ก็มันไม่จำเป็นต้องซับซ้อนหรอก แต่ว่าควรจะดึงดูดผู้เล่น ก็อย่างเช่นเกมที่เกี่ยวกับการสร้างเมืองหรือว่าต่อสู้ในโลกแฟนตาซีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้เพ้ออันนี้เพ้อคนเดียว ต่อไปก็คือออกแบบระบบการเล่นฮะก็คือ gameplay นั่นเอง ซึ่ง gameplay เนี่ยเราต้องคิดถึงวิธีที่ผู้เล่นจะมีส่วนร่วมในเกมฮะก็อย่างเช่น ระบบเก็บคะแนน ระบบอ่าสะสะสมแต้มหรือว่าแบบผ่านด่านอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบ Pet Simulator อะไรเงี้ยก็แบบอ่าเก็บเหรียญอะไรเงี้ยผ่านด่านผ่านโซนต่อไปโซนต่อไปอะไรประมาณนี้เนาะก็ซึ่งแนะนำว่า gameplay เนี่ยควรจะมีความท้าทายหรือว่าสนุกสนานพอที่จะให้ผู้เล่นเนี่ยอยากเล่นต่อเรื่อยๆอะไรประมาณนั้นเนาะต่อไปเนี่ยก็คือการออกแบบหน้า ยู ไอ พูดแบบทางการก็คือ interface อ่ะก็ควรออกแบบให้ให้เข้ากับธีมเกมนั้นนะอย่างเช่นเกมแนวแบบ แนวแนววันพีซอะไรเงี้ยก็ออกแบบแบบยังไงดีอะแฟนตาซีนิดหนึ่งอะไรประมาณนั้นแล้วก็อ่ะประมาณนี้ แล้วก็ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ก็จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยเล่นได้แบบสนุกสนุกแล้วก็ยังไงอะออกแบบปุ่มเมนูให้มันแบบให้มันน่าเล่นอ่ะแล้วก็นำทางได้ง่ายอะไรประมาณนี้เนาะต่อไปเนี่ยหัวข้อที่สองนะก็คือการหา reference หรือหรือให้พูดง่ายๆภาษาบ้านเราก็คือหาแรงบันดาลใจในการทำเกม การหาแรงบันดาลใจในการทำเกมเนี่ยเป็นมันเป็นมันเป็นสิ่งสำคัญเลยอ่ะก็ เราต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือไม่ให้ซ้ำกับเกมอื่น หรือให้พูดง่ายๆก็คือไม่ให้แบบไปเหมือนกับเกมอื่น ไม่ให้ไม่ให้ก๊อปเกมอื่นอะเล่นง่ายๆเนี่ยหรือแรงบันดาลใจง่ายๆเนี่ยก็คือ อย่างแรกเลยคือเราเล่นเกมใน Roblox เลยนั่นแหละ ก็ให้เราเล่นเกมอ่ะสมมติว่าผมอยากสร้างเกมวันพีซผมก็เข้าเลย Blox Fruits <laughs> อะไรวันนี้อ่ะสมมติผมอยากทำเกมแนวแนว obby อ่ะผมก็เข้าไปเล่น obby เลยเฮ้ย obby มันมีระบบอะไรบ้างอ่ามีระบบเราควรทำระบบอะไรให้มันแตกต่างแตกต่างจาก obby ทั่วไปบ้างอ่ะอย่างเช่นแบบระบบเงินระบบแบบอ่ามีสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ย <laughs> อะไรวันนั้นแล้วก็มีแต้มมีอะไรวันนั้นนะ obby หรือว่าจะแบบจัดจัดจับเวลา obby อะไรวันนั้นแล้วก็นั่นแหละฮะก็คือการทำให้มันอะแหวกแนวเนาะเป็นเป็นไอเดียเกมเพื่อให้มันดึงดูดผู้เล่นด้วยอะไรวันนี้เนาะหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือหาไอเดียจากที่อื่นจากแหล่งอื่นๆแล้วก็ อย่างเช่นแบบนอกจากนอกจากที่เราจะเล่นเกมใน Roblox อ่ะเราอาจจะหาแรงบันดาลใจจากอ่าแบบหนังหนังหนังสือหรือว่าการ์ตูนอ่าหรือว่าในชีวิตประจำวันก็ได้ ทีนี้เนี่ยหัวข้อสุดท้ายเนี่ยสำคัญมากเลยแล้วก็ผมคิดว่าทุกคนน่าจะน่าจะเจอบ่อยก็คืออาการหมดไฟ หรือให้พูดง่ายๆคือสมองตันอ่ะประมาณว่าหมดแรงจูงใจนั่นแหละอ่ะก็คือคุณหมดแรงจูงใจทำต่อ คุณไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อละมันเกิดจากการที่เราแบบเครียดในระหว่างที่เรากำลังพัฒนาเกมนะก็อย่างเช่นแบบอย่างเช่นอ่ายกตัวอย่างนะคืออ่ะผมผมเป็นนะก็คือคิดไม่ออกแล้วว่ากูจะทำแบบอะไรดีวะจะสร้างโมเดลอะไรต่อดี หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าเขียนโค้ดเขียนสคริปต์แล้วแบบมันไม่เป็นตามที่เราหวังไว้อ่ะแล้วก็จะเกิดอาการหมดไฟแล้วก็จะเริ่มแบบเริ่มขี้เกียจทำเริ่มท้อละเริ่มแบบไม่อยากทำละเออก็เลยแบบอ่ะทิ้งปิดปิดแบบทิ้งไปอะไรวะนั้นเนาะวิธีแก้อย่างแรกเลยก็คือเราพยายามแบ่งงานให้เป็นแบบให้เป็นขั้นตอนเล็กๆเนาะก็อย่างเช่นแบบแทนที่เวลาเราทำเกมเราเราจะคาดหวังในหัวว่าเราจะทำทุกอย่างให้มันเสร็จภายในคราวเดียวให้เราแบ่งเป็นส่วนเล็กๆบ้างนะอย่างเช่นแบบอ่าวันนี้เราจะทำโมเดลนี้เราจะทำโมเดลโต๊ะอ่าอีกอีกวันหนึงเราไปทำเก้าอี้อ่าอีกวันหนึงเราเราค่อยมาเขียนระบบก็ได้เราไม่ต้องจะเป็นว่าแบบไอ้โอ้วันนี้แบบกูต้องเกมนี้แม่งต้องเสร็จวันนี้อะไรเงี้ยอ่ะอันนี้มันจะเกิดการแบบหมดไฟง่ายเนาะต่อไปก็คือการพักผ่อนนะก็เวลามันมันหมดไฟเนี่ยมันก็เกิดจากการนี้ด้วยเนาะทำแบบทำงานหนักเกินไปก็คือแบบเราทำแบบทำไม่พักทำเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงโหเหนื่อยท้ออะไรวันเนี้ยอ่ะก็แนะนำให้พักด้วยพักไปแบบปิดสตูดิโอไปดู YouTube ก็ได้ไปเล่นเกมก็ได้ไปฟังอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะต่อไปก็คือคุยกับเพื่อน หรือก็คือแบบคุยตามโซเชียลก็คือแบบเอ้ยมึงเกมกูแบบควรเพิ่มอะไรอีกวะควรอะไรบ้างควรควรปรับแก้อะไรอะไรประมาณนี้เนาะมันทำให้เราแบบลดมันมันลดความเครียดด้วยอะไรประมาณนี้เนาะโอเคฮะก็คลิปก็จบเพียงเท่านี้เนาะก็เป็นการแนะนำวิธีวางแผนทำเกมเนาะก็เป็นสไตล์ความคิดส่วนตัวผมนะขอขอย้ำก่อนลืมพูดคือเป็นความคิดของผมเนาะก็ขออภัยที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปด้วยเพราะว่าหน้าผมเนี่ยโคตรโทรมเลยดู <laughs> คือโทรมมากตอนนี้ ก็โอเคก็ขอบคุณที่รับชมนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม